สวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีนะครับมาวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมครับที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ ก็วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอยู่กับเว็บขุด Dogecoin นะผมนะก็ชื่อว่า Dog Network นะครับผมนะก็โอเคนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เพราะว่าช่องผมจะมีเกี่ยวกับ เว็บไซต์เคลมเหรียญพวกคริปโตเคอเรนซีขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีอะไรพวกนี้นะครับผมนะและก็สอนหลายอย่างนะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็กราบขอบคุณล่วงหน้านะครับ โอเคนะครับ ก็วิธีสมัครนะครับ ก็ลิงก์ก็อยู่ข้างใต้คลิปนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ส่วนของตรงนี้นะครับ มันก็จะให้เรานะครับทำการใส่ที่อยู่อีเมลของกระเป๋า FaucetPay นะครับนะ ก็ท่านผู้ชมสมัครกระเป๋า FaucetPay แล้วท่านผู้ชมสมัครอีเมลของท่านผู้ชมอะไรท่านผู้ชมก็เอามากรอกหน้านี้นะครับผมนะ ก็แค่นี้เลยนะครับผมนะ ชิวๆนะครับผมนะ นี่โอเคเลยนะครับผมนะ ก็เว็บนี้ผมเคยทำการถอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ถอนได้จริงนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะทำการถอนให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับผมนะในคลิปนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็ ถ้าเหรียญหมดนะครับ ผมจะแจ้งก่อนว่าถ้าเหรียญหมดถอนไม่ได้ ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับเขาจะมาเติมเหรียญนะครับ ถ้าเราจะถอนเราก็กดถอนได้เลยครับ อันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราทำการเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ ก็แค่เอาอีเมลมาใส่นะครับของกระเป๋า FaucetPay นะครับท่านผู้ชมก็ใส่ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ พอกดเข้าสู่ระบบมานะครับท่านผู้ชมก็ต้องเจอกันหน้านี้นะครับผมนะ ก็คือหน้าเครือข่าย Doge นะครับ ก็คือการขุดนะครับผมนะ ตรงนี้นะครับเราสามารถมาเรียกร้องตรงนี้นะครับเราจะตรวจสอบอัตราการเรียกร้องได้นะครับ ก็คือ 5 นาที 10 นาที 15 นาทีนะครับ เราก็มาเคลมได้นะครับ แต่ตรงนี้มันขุดให้เราอยู่เห็นไหมนี่กำลังขุดอยู่นะครับผมนะ นี่อันนี้คือเหรียญที่กำลังขุดให้เราเลยอยู่เลยนะครับท่านผู้ชมก็ให้เรานะครับทำการนะครับ มากดแก้ captcha ก่อนนะครับผมนะ แค่นี้นะครับบอกว่าฉันเป็นมนุษย์นะครับ ก็ให้เราทำการแก้ captcha ไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เราทำการติ๊กนะครับผมนะ ติ๊กติ๊กไป แล้วก็กดต่อไป แล้วก็มันจะให้เราทำการติ๊กอีกรอบหนึ่งครับ ก็คือรถไฟ แล้วก็ติ๊กตามภาพไป ก็เรียกร้องตอนนี้อ้าวแบบนี้นะครับ ก็คือณตอนเนี้ยไอ้ตรงที่ตรงนี้ของเราอ่ะ มันจะไปอยู่ในกระเป๋า balance ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็ง่ายๆเลยนะครับ การขุดก็ง่ายๆนะครับ ทุก 5-15 นาทีก็มากดตรงเคลมตรงนี้มันก็จะไปยังยอดกระเป๋าของเราเลยนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของตัวนี้เราก็สามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยนะ ก็แค่กดตรงนี้ไปแล้วก็คัดลอกลิงก์ไปให้เพื่อนนะครับผมนะ เชิญเพื่อนเราได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็โอเคเลยนะครับผมนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะมาทำการถอนเลยนะครับผมนะ เพราะว่าไม่มีขีดจำกัดในการถอนนะ แต่วันนี้มันเป็นวันพฤหัสนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะจ่ายเหรียญนะครับวันนี้นะ ก็โอเคเลยนะครับ กด withdraw dogecoin นะครับ และให้เราทำการกด withdraw dogecoin อีกรอบนะครับ ก็ผมมียอดอยู่ที่ 0.07325365 doge นะครับ ก็กด withdraw dogecoin เลยนะครับ แล้วก็ทำการแก้ captcha เหมือนเดิมนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ แล้วให้เราทำการติ๊กนะครับ รถไฟ รถไฟนะครับ รถไฟอีกรอบหนึ่ง แล้วก็รถไฟอีกรอบหนึ่ง แล้วก็รถไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ <laughs> โคตรตลกเลยนะครับ ก็โอเคนะครับ แล้วก็ให้เราติ๊กอีกใช่ไหม ไอ้รถไฟเนี่ยทำไมมันเยอะจัง แล้วก็ตรวจสอบอีกรอบแล้วก็ withdraw Dogecoin ขณะนี้นะครับยอดคงเหลือ doge ของเรานะครับว่างเปล่านะครับเราจะเติมตามกำหนดนะครับก็คือ ทุกๆเขาเรียกว่าไงถ้าเหรียญหมดอ่ะเขาจะมาเติมวันจันทร์อีกรอบหนึ่งนะครับก็ให้เราทำการขุดรอไปเลยนะครับแต่ผมได้ทำการถอนแล้วนะครับผมนะผมเคยทำการถอนแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในกระเป๋า FaucetPay ของผมนะครับว่าผมได้ทำการถอนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเช้านะครับผมนะสำหรับเว็บตัวนี้นะครับผมนะก็เข้าจริงนะครับผมนะก็คือ Dogecoin Network นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูในกระเป๋า FaucetPay นะครับผมก็บอกก่อนนะครับถ้าใครที่ยังถอนไม่ได้นะครับก็คือแบบ เขาอะเหรียญหมดแต่เขาจะมา เติมเหรียญทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับแต่วันพฤหัสวันเนี้ยเหรียญน่าจะหมดแล้วแหละเพราะว่าคนกดถอนเยอะนะครับผมนะก็คือเรา ขุดไว้ยาวๆอ่ะขุดไว้ยาวๆเลยก็กดมาปุ๊บก็ขุดไว้ยาวๆกดออกหน้านี้ไปแล้วก็รอวันจันทร์นะครับแล้วก็วันจันทร์เช้าเลยแล้วก็ค่อยมาถอนนะครับก็เข้ากระเป๋า FaucetPay แน่นอนนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะ นี่แหละที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับผมนะ นี่เลย 1.31 doge นะครับ วันนี้เลยนะครับนี่เครื่องกำดำเนิน doge นี่นะครับก็โอ้เนี่ยผมถอนไปนะครับวันนี้ก็ถอนได้จริงนะครับนะผมบอกเลย ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าถอนได้จริงนะครับผมนะแต่บางครั้งเหรียญอาจจะหมดนะครับผมนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็โอเคนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับขุดง่ายๆนะครับผมนะถ้าถอนยังไม่ได้ก็ขุดยาวๆไปแล้วก็รอวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับถ้าวันจันทร์ไม่ทันก็มาวันพฤหัสนะครับเพราะว่าเมื่อเช้า วันพฤหัสก็วันนี้แหละเมื่อเช้าผมได้ทำการถอนไปแล้วหนึ่งรอบแต่ณตอนนี้ก็เหรียญหมดนะครับ ก็รอวันจันทร์นะครับก็โอเคนะครับยังไงถ้าจะมาอัปเดตอีกผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมอีกนะครับว่ายังถอนได้จริงอีกหรือเปล่านะครับก็โอเคนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ช่องหาเงินออนไลน์ฟรีด้วยนะครับผมนะก็โอเคนะครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับผม